สวัสดีสมาชิก FC ทุกท่านนะฮะบนตัวเดียวนะฮะสูตรนี้หลุดนะฮะสูตรนี้หลุดนะครับ ก็นะฮะ ออก106นะครับ <laughs> ก็เรียกว่างงกันสักพักหนึ่งนะฮะเพราะว่าเพิ่งเปิดหัวขึ้นมานะฮะ อ่ะนะฮะสูตรนี้ได้7ในEP ที่แล้วนะครับก็เรียกได้ว่าหลุดนะครับสูตรนี้เคยจับชุดให้แล้วนะครับเคยจับชุดให้แล้วนะฮะเดี๋ยวตามสูตรนี้กันต่อนะครับ722นะฮะ อ่ะนะฮะสำหรับสูตรนี้นะครับ หลัก10นะฮะ หลัก10หลัก10บวก1คงที่นะครับ2บวก2เป็น4นะฮะ3บวก3เป็น6นะครับ6บวก4เท่ากับ0นะฮะ0บวก4เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5นะครับ ได้5นะครับสำหรับบนตัวเดียวสูตรนี้ นะฮะ แล้วก็ นะครับในงวดนี้นะครับจัดให้2สูตรนะครับเพราะว่าอีก1สูตรก็คือสูตรหลุดเหมือนกันนะครับ นะฮะเป็นสูตรที่ไม่เข้าเหมือนกันนะฮะแต่สมาชิกขอเพิ่มเติมมาสมาชิกบอกว่าเฮ้ยแอดมันไม่เข้านะแต่ว่าก่อนหน้านี้มันเดินเข้ามาหลายงวดแล้วนะฮะ2สูตรนี้นะเป็นสูตรที่หลุดใน EP ที่แล้วนะครับแต่ว่าเราจะตามกันต่อนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใน ชุดเด่นของเรานะครับอยู่ในชุดเด่นของเรา เพราะว่าชุดนี้อัดก็ นะครับใช้จริงด้วยนะฮะ มันอยู่ในชุด907นะครับ กับ107นะครับอยู่ในชุดนั้นนะครับ สูตรที่ใช้หลัก10นะฮะหลักร้อยหมุนหน้าครั้งที่2หลักร้อยนะฮะหมุนท้ายครั้งที่1หลักร้อยหลัก10นะฮะหมุนท้ายครั้งที่2บวก6คงที่นะฮะ8บวก8 16นะฮะ6บวก7เท่ากับ13 8บวก8 16 6บวก7เท่ากับ13 3บวก3เป็น6นะฮะ6บวก9 15ลงท้ายด้วย5 5บวก2 5บวก2เท่ากับ7 7บวก6เท่ากับ3 สูตรนี้ได้3นะสมาชิก นะครับ บนตัวเดียวนะครับหลักร้อยบนนะครับสูตรนี้ได้53นะฮะสูตรนี้ได้53ก็ฝากสมาชิกพิจารณากันด้วยนะครับ สมาชิกขอเพิ่มเติมมานะฮะจริงๆแล้วแอด ลงชุดสรุปไปแล้วนะครับแต่ว่า ชุดย่อยนะครับสมาชิกบอกบางคนบอกหาไม่เจอนะฮะแอดก็เลยทำเป็นชุดคู่นะครับ ชุด บนนะฮะแล้วก็หลักร้อยบนนะครับประกบคู่กัน2สูตรนะครับคลิปมันจะได้ไม่ต้องแยกกันนะครับมันจะได้จับคู่กันเลยนะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ